แขกรับเชิญต่อไปก็เป็นสาวเหมือนกันเป็นสาวแซ่บด้วยนะคะ
ขา
ต้องบอกว่าหลังจากที่แต่งงานไปค่ะ ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่บ้านเต็มตัวไปแล้ว แต่แอบเมาส์หน่อยว่า
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะเธอเจอปัญหาหนักเลยค่ะหนักมาก จะเป็นเรื่องอะไรต้องไปถามเจ้าตัวดีกว่านะคะ ว่าเธอเจอปัญหาอะไรในช่วงนี้โอ๊ยก็ดูหน้าตาไม่น่ามีปัญหาดูสดชื่นอยู่เลยนะคะ กับคุณนาตาลีสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
อะไร
ะ
ค่ะ
อะแต่งงานมันก็ต้องกระชุ่มกระชวยสดชื่นสิ
สดชื่น
แล้วมันมีปัญหาอะไรล่ะ
ปัญหาในบ้านทั่วไปเลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้เราต้องอยู่บ้าน
เออ
ค่ะ
แล้วเป็นคนชอบทำกับข้าว
ใช่
ค่ะ
อืม
ทำกับข้าวเสร็จทำยังไงอะกลิ่นที่ตลบอบอวนในบ้าน
อื
เราก็จะต้องมีตัวช่วย
ม
เพราะว่าคือเราทำกับข้าวอยู่ในครัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณ
อ่ะฮะ
ค่ะ
สามีบางวันก็ work from home เหมือนกัน
ค่ะ
จะให้กลิ่นแบบกับข้าวลอยเข้าไปในห้องทำงาน เดี๋ยวจะไม่มีสมาธิทำงานเพราะว่าหิวข้าว
ค่ะ
เออเออได้กลิ่นอะเนาะ
ตัวช่วยคืออะไรอ่ะ
ตัวช่วยคือตัวนี้เลยค่ะ D-Air Aroma Diffuser ค่ะ
คืออะไรอะคะ
คือ จะเห็นไหมว่าเขาจะมีไอพ่นออกมานะคะ
ค่ะ
เป็นเครื่องที่สร้างไอน้ำอัจฉริยะ
ค่ะ
สามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชันในมือถือได้นะคะ
อื
แล้วก็
ม
ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีได้ 16 ล้านเฉดสี
โอ้โห
ใช่ เปลี่ยนได้ตามอารมณ์ วันนี้เราอยากมีอารมณ์แบบสดชื่นสดใส
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นสีชมพู สีส้ม
ค่ะ
หรืออยากได้ สไตล์แบบโรแมนติกช่วงกลางคืนเลยเผื่อวันไหนพี่
อืม
โรแมนติกอะเหรอโอ้ช่วงนี้อยู่แต่กับลูกเลยอะไม่โรแมนติกมาปีกว่าละ
ใช่ ใคร อยากโรแมนติกช่วงกลางคืนก็อาจจะเป็นแบบสีน้ำเงินสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ โอ้โห
อ๋อ
แล้วตัวนี้นะคะตัว D-Air เนี่ยเขาดีอย่างตรงที่ว่า ตัวน้ำมันหอมระเหยนี่นะคะ ตัวกล่องจะมีทั้งหมด
ค่ะ
3 กลิ่นแล้วเป็นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดแบบแท้ๆ100%หรือว่าเป็น
ค่ะ
essential oil ที่เป็นกลิ่นมียูคาลิปตัส
อือฮึ
ค่ะ
นะคะโรสแมรี่แล้วก็มีลาเวนเดอร์
โอ้กลิ่นยอดฮิต
ใช่ใครที่อยากจะช่วงนี้ร้านนวดปิดใช่ไหม
ค่ะ
ใช
ค่ะ
ไปนว่ดไม่ได้ใครอยากจะสร้างบรรยากาศความเป็นสปาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ก็สามารถใช้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ได้โรสแมรี่นี่ก็ช่วยในเรื่องความสดชื่น
ค่ะ
ค่ะ
สดใสกระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยทำงานที่บ้านเราก็ใส่เป็นโรสแมรี่แต่วันนี้กลิ่นที่อยากจะมาแนะนำคือกลิ่นยูคาลิปตัสค่ะ
ค่ะ
ชอบมากมันสดชื่น
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้แบบสเปรย์แล้วเรามีแบบ ที่เป็นพ่นไอน้ำออกมาแล้วข้อดีอย่างหนึ่งของการที่พ่นไอน้ำออกมาเนี่ยคือช่วยสร้างความชื้นในห้องสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้หรือว่า
นี่ไงเป็นอยู่ภูมิแพ้
นอนในห้องแอร์ที่อากาศแห้งๆอย่างคุณสามีเนี่ยเป็นเลยเพราะว่า
อือฮึ
พอเราเปิดตัว
โอ้โฮ
D-Air ในห้องนอนเนี่ยช่วยเขาได้เยอะขึ้นแล้วก็ใช้เป็นกลิ่น
อืมค่ะ
ยูคาลิปตัสอย่างที่บอกค่ะใช่
ก็จะสดชื่นแล้วพอได้ลองมีตัวนี้อยู่ในบ้านเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ คืออย่างแรกเลยคือกลิ่นบ้านเราหอมขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนเฉดสีอย่างที่บอกนะคะแล้วคือใช้ง่ายมากเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะได้สีอะไร
ค่ะ
อยากได้เป็นอารมณ์ประมาณไหนในบ้าน
ขออนุญาตดู
ได้เลยค่ะแล้วจะบอกใช่
ชอบดีไซน์มากเลยดีไซน์เก๋มาก
ดีไซน์เก๋มากไว้แต่เถนอุ๊ย
อุ้ยตาย
ไม่เป็นไรค่ะ
คำอุทานอีฉัน
ทานน่ารัก
คือเราสามารถเปิดเครื่องออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปที่ขีด maximum แล้วก็หยดตัว
อา
essential oil หรือน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเข้าไปสักประมาณ 2-3 หยด
ก็พอ
ก็พอแล้วค่ะ ใช่แล้วก็กดเปิดเครื่องนะคะ คือเราจะเปิดหมอกอย่างเดียวไม่เปิดแสงก็ได้ อะไรอย่างงี้คือเราสามารถเลือกในแอปพลิเคชันได้เลย
คือจะให้เป็นไอน้ำขึ้นมาอย่างเดียวก็ได้ไม่มีแสง่ก็ได้หรือจะ
ใช ใช่ค่ะใช่
แล้วกลิ่นดีมากเลยนะชมพู่
ไม่ มี
ใช่กลิ่นดีมากค่ะ
คือด้วยความที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเรายังได้กลิ่นน่ะ
อ่ะฮะ
ใช
ใช่สด่ชื่นเนอะ
สดชื่นมาก
อยากให้
จริงๆเขาเปิดมาตั้งแต่ข้างนอกเราได้กลิ่นตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์พี่หลินแล้ว
อื
ลอง
หอมมากเลยอ่ะ
ม
จับวัสดุว่าแบบแข็งแรงทนทานไม่ได้เป็นแบบพลาสติกกองแกงและที่สำคัญ
ค่ะ
เออใช่
คือรับประกัน1ปีด้วยค่ะ
เก๋มากๆ
อ๋อ
ใช่
แล้วก็มีช่องที่ไว้ชาร์จ
ใช่ใช่ค่ะตัวชาร์จเนี่ยเขามีให้ครบเลยในกล่องแบบนี้นะคะเป็นหัว
ค่ะ
USB ธรรมดาเหมือนเราชาร์จโทรศัพท์มือถือเลยแล้วก็มีนี่ด้วยแปรงทำความสะอาด
อ
อ๋อ
นี่เวลาแบบน้ำเราหมดใช่ไหมคะเราใช้ไปสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เอาแปรงถูๆทำความสะอาดให้เขาหน่อย
ืม ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยดีไซน์เก๋แล้วใช้ง่ายแล้วก็ดีมากๆอาจารย์
อะไรแบบนี้ ใช่ อุ๊ย
ค่ะ
มีแบบนี้อยู่ติดบ้านเนี่ยมันเกี่ยวเรื่องฮวงจุ้ยด้วยได้ด้วยใช่ป่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องของกลิ่นเนี่ยเป็นอโรมาที่ทำให้คนมีความสุข
เออ
อืม
ค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของฮวงจุ้ยกับความสุขความผ่อนคลาย
อืม
อืมแล้วมันเปลี่ยนเฉดสีได้
ใช
ดี
เราก็
่
เลยค่ะ
เลือกสีที่มันเข้ากับ
ถูก
ใช่
เรา
ต้องค่ะ
ก็สมมติว่าวันไหนสีมงคลใช่ไหมสีมงคลประจำวันเราก็เปิดสีนี้ตั้งในบ้าน
เพราะมีหลายเฉดสีซะเหลือเกิน่เออ
ใช ถูกต้องค่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะในช่วงนี้สำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนในบ้านด้วย
ค่ะ
จองเลยนะหนึ่งอ่านชอบมากเป็นคนชอบให้บ้านเหมือนสปาเพราะมันสดรู้สึกสดชื่น
แล้ว คือบ้านหนูอะเลี้ยงแมวใช่ไหมคะมี 2ตัวก็คือบางทีก็จะแบบมีกลิ่นแมวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใช้ตัว
อืม
D-Air ก็คือกลิ่นแมวในบ้านก็ดีขึ้นแต่แมวก็ไม่เหม็นนะคืออย่างบางทีเราฉีดพวกสเปรย์แมวจะวิ่งหนีเพราะว่าเขาแสบใช่ไหมคะแต่อย่างตัวเนี้ยเป็นหมอกพ่นไอน้ำออกมาก็คุณแมวก็นอยในห้องแต่ว่ากลิ่นก็คือเป็นกลิ่นหอมตามที่เราเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ก็ละมุนอยู่
อืม
ใช
ใช่ไหมเห็นบอกว่าจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องใช้น้ำมันของที่นี่ด้วยโดยเฉพาะเพราะอะไรนะคะ
่ ถูกต้องค่ะ คือตัวน้ำมันของ D-Air เนี่ยคือเขาเลือกแล้วก็สกัดมาแล้วว่าเป็น Essential Oil หรือน้ำมันหอมระเหย 100% ที่ผ่านมาตรฐานสากลของ SGS นะคะเป็นน้ำมันที่
ค่ะ
อืม
นำเข้าจากฝรั่งเศสแท้ๆ เพราะฉะนั้นคือกลิ่นเนี่ยคือเป็นกลิ่นแท้ๆลาเวนเดอร์จริงๆ
ค่ะ
ยูคาลิปตัสจริงๆโรสแมรี่จริงๆ แล้วก็บางทีนะตอนกลางคืนบางวันเรารู้สึกว่าเออเราแบบอยากนอนหลับสบายอย่างเงี้ยก็เอาลาเวนเดอร์มาป้ายแบบแถวๆตรงเนี้ยค่ะตรงใต้คอตรงหลังหูอะไรเงี้ย
อ่า
คือสามารถจะใช้น้ำมันตรงนี้มาป้ายที่ตัวได้ด้วย
มันจะทำให้เราหลับ ใช่ค่ะใช่เป็นน้ำมันหอมระเหยที่สามารถแต้มผิวได้
ค่ะ
ว้าวก็ดีแพงนะเนี่ยต้นทุนอย่างเงี้ยแพงนะไม่ใช่แบบว่าเป็นปรุงกลิ่นทั่วไปน่ะอันนี้ดีมากๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ คือเข้มข้นถึงบอกว่าใช้แค่2หยดพอ
แล้วอย่างนี้ใช้ได้นานแค่ไหนขวดนึง
โอ้โหใช้ลืมเลยค่ะเพราะว่าขวดใช่ขวดหนึ่งเขาขวด
มันนิดเดียวเองอะเนาะ
ปริมาณเยอะค่ะคือนานหนูบอกเพราะของหนูคือแทบจะไม่ยุบเลย
ค่ะ
ตายแล้วเลิศมากๆเพราะสามีเป็นภูมิแพ้ด้วยอย่างนี้เหมาะเลยไหม
ใช่ ใช่ สามีเป็นภูมิแพ้เหมือนกันใช่
โอ้ อย่างนี้ดีเลยถ้าเกิดว่าคนอยากเข้าไปดูรีวิวหรือว่าช่องทางเข้าไปดูได้ที่ไหนอะคะ
เข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่ Facebook Page นะคะ dair.aroma.diffuser ค่ะ เข้าไปดูได้เลยก็จะมีทั้ง ตัวผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือเข้าไปดูรีวิวน่ารักน่ารักจากลูกค้าที่เคยซื้อตัว D-Air ไปแล้วบอกความประทับใจมาก็ได้
ใช่เห็นว่ามีรีวิวเยอะมากเลยเขาบอกว่าพอ่น้ำหมดไม่ต้องกลัวเลยนะมันจะตัดอัตโนมัติด้วยอะแล้วเราค่อยเติมใหม่
ใช ใช่ถูกต้องค่ะไม่ต้องกลัวแบบ
อืม
ไฟไหม้ไฟช็อตอะไรเลยเพราะว่าอย่างบางทีเราเดช่วงก่อนเรานอนใช่ไหมคะพอน้ำเขาหมดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหยุดการทำงาน
จ้ะ
ค่ะ
อัตโนมัติ ไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรทิ้งไว้เลย เพราะเราชาร์จแบตแล้วเราก็เอามาใช้
เคยต้มเป็นเตาเทียนอะแล้วมันน้ำหมดไม่
ใช่
เอาจริงๆแล้วอย่างนี้มันตัดอัตโนมัติ
ใช่ สักพักเตาแคร็กอ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว
ใช่
D-Air นี้นะคะ คืออย่างที่พี่ชมพู่ถือขนาดเนี่ยเขาจะเท่ากับช่องใส่แก้วในรถยนต์
อืม
รถยนต์ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ได้ทุกยี่ห้อเลย
สามารถ
เราสามารถชาร์จปุ๊บ เราก็เอามาเปิดในรถได้
โอ้โหเลิศมากๆเหมาะมากสำหรับว่าในรถหรือว่าอยู่บ้านก็ได้บอกเลยว่าไม่เบื่อเพราะว่าเปลี่ยนกลิ่นแล้วก็สีได้ด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อยากได้โปรดีๆมีราคาดีๆไหมคะ
แน่นอนสำหรับชาวคุยแซบโชว์นะคะวันนี้
ค่ะ
จ้า
เรามีราคาดีแน่นอนนะคะ ปกติเครื่องพ่น1เครื่องนะคะ ราคา 5,900 บาท แต่วันนี้พิเศษนะคะสำหรับ 10 นาทีนะคะ ไม่จำกัดสายโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เหลือแค่ 1,990 บาท
อือ
โอ้โหลดเยอะ
เท่านั้น
หือ
มาก
ลดแบบสู้โควิดสุดฤทธิ์
ให้กี่สาย
เท่าไหร่ก็ได้ภายใน 10 นาทีนี้เท่านั้นนะคะ ที่เบอร์ 020905999 แล้วก็
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
1,990 เนี่ย แถมน้ำมันหอมระเหยฟรี
ค่ะ
4 ขวด
4 ขวด
ให้4 ขวดเลยเหรอ
คือลดราคาจาก 9,060 บาท เหลือ
ค่ะ
1,990 เท่านั้น
ก็ถูกแล้วนะแล้วแถมน้ำมันนี่คละกลิ่นได้ไหมคะ
คละกลิ่นได้เลยค่ะ 4 ขวด
นะแล้วก็มีรับประกันอีก
ถูกต้องรับประกัน 1 ปีนะคะ ปกติพวกแกดเจิตพวกนี้เขาจะไม่มีรับประกันอย่างมากก็ 1 เดือน
ใช่
อันนี้เอาไปเลยค่ะ 1 ปี
โทรที่ไหนคะ
02 ค่ะ 0905999 นะคะ
ราคาเท่าไหร่นะชมพู่
ลดราคาจาก 9,060 บาท เหลือ 1,990 เท่านั้นนะคะ
990
D-Air 1 เครื่องแล้วก็น้ำมันหอมระเหย 4 ขวด แค่น้ำมันนี่ก็ฟาดไปหลายพันแล้วปกติ
ใช่อะสิคุณผู้ชมรีบโทรเลยนะเบอร์โทรนะคะ
โทรเลยค่ะ 10 นาทีนี้เท่านั้นนะคะ 02 090 5999 ค่ะ
ชมพู่ชมพู่สินโทรเลยนะอาจารย์อยากได้
อยากได้เหมือนกันนะโทรด้วยนะ 020905999 ต้องบอกว่าเบอร์นี้รีบโทรนะคะถ้าเกิดว่าสายไม่ว่างก็โทรย้ำโทรย้ำนะแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
ค่ะ
ที่สำคัญนะรับประกัน1ปีปกติเวลามาฟังอย่างนี้ไม่มีรับประกันอะไรแบบนี้นะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นี่รับประกัน1ปีในราคา
ใช่
1,990 บาทลดลงไปอีกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วก็ได้น้ำมันอีก4 ขวด
4 ขวดค่ะ
แล้วน้ำมันเป็นน้ำมันพิเศษอีก
ถูกต้องน้ำมันคือเป็นเกรดถูกต้อง
ที่สามารถนำมาแต้มตามร่างกาย
น้ำมันคือเกรดดีแน่นอนค่ะ คือสามารถใช้ทั้งกับตัวเครื่องได้ แล้วก็แล้วแต่เลยใครอยากจะแต้มที่ตัวอะไรเงี้ย มีลาเวนเดอร์โรสแมรี่ แล้วก็ยูคาลิปตัส
นะคะโทร
อืมค่ะ
ใช่
ตอนนี้สามารถคล้ากลิ่นน้ำมันได้ด้วยแล้วก็ได้เจ้าตัวนี้ไป1เครื่องต้องบอกเลยว่าทันสมัยมากๆและน่ามีอยู่ติดบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ คือ 1,990 เนี่ยคือจบเลย ไม่มีค่าส่ง ไม่มีดอกจันอะไรเพิ่มเติมแล้ว คือเน็ตเลย
จัดส่งฟรีอีกต่างหาก
ถูกต้องค่ะส่งฟร
จัดส่งฟรีได้ของแล้วก็ค่อยจ่ายตังอะไรแบบนี้นะคะรีบเลยนะคะย้ำอีกทีหนึ่งค่ะจากราคาปกติคุณผู้ชมค่ะ
ี ค่ะ
9,060 บาทนะคะวันนี้ในคุยแซ่บโชว์เท่านั้นนะคะลดเหลือ
ถูกต้อง
1,990 บาทนะคะแต่ว่าต้องรีบโทรนะ
ค่ะ
020905999 020905999 จัดส่งฟรีแล้วก็มีรับประกัน1ปีเต็มได้1เครื่องแล้วก็ได้น้ำมัน4ขวดด้วย
ใช่ค่ะ 4 ขวด
ค่ะ
ดีมากๆวันนี้ขอบคุณมากที่มามอบความสดชื่นความหอมให้เรานะคะนา
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตาลีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาอย่างนี้
ะ
ขอบคุณตรงนี้แต่ให้นาตาลีอยู่ก่อนเพราะช่วงหน้ามีอาหารอร่อยอร่อยเป็นกะเพราแต่ที่สำคัญนะ
ใช่ ได้กลิ่นมาแต่ไก
เจ้าของร้านที่มาหน้าตาดี เดี๋ยวเรากันอาจารย์เป็นหนึ่งออกไป ให้นาตาลีอยู่
นี่ไง
นะ
นี่ไง
จะมีธุระไปต่อ
อาจารย์จะไปซ้อมร้องเพลง
อ่ะได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
และอันเนี้ยไม่ต้องจัดส่งขอเลยค่ะ
จ้าอ่ะรีบโทรนะคุณผู้ชมค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับคุยแซ่บโชว์นะคะ เรามีอาหารเด็ดๆรออยู่กับเด็ดกะเพราค่ะ
ไม่เมาสิเราไม่เมาเรื่องคนอื่น เรานี่ดูคุยแซบกันดีกว่า
บอกคุณผู้ชมดีกว่าดูคุยแซ่บโชว์แล้วนะจ๊ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้านบนด้วยค่ะ